Yet peace remains, so carry on.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันแล้วกับ Daddy on Duty นะครับผม ทริปนี้ผมมาแคมปิ้งกัน สาม วัน สอง คืนติดทะเลเลย
ที่นี้มันมี possum อีก
อีกแล้วเหรอ
ใช่
งั้นเราต้องระวัง possum นะ
แล้วมันอยู่ในต้นไม้
โอเค ตอนนี้ ตอนนี้อาป๊ารู้สึกว่านิ้วอาป๊าชาตอนนี้ อันนี้ขนรอบแรก น่าจะประมาณสี่รอบ เมื่อกี้ตอนที่ประกอบรถอะแล้วมันหนีบ หนีบนิ้วแบบเนื้อหายไปเลย ปวดมากตอนนี้ แผลแรก นิ้วชี้ของผมไม่มีความรู้สึกละ โอ้โห ก่อนจะมาเนาะเราก็เห็นผ่านๆหมอลักษณ์ทำนายว่าราศีกรกฎช่วงกุมภาถ้าไปทะเลจะเจ็บตัว ไม่คิดว่าจะแม่นขนาดนี้ โอ้โห my god คือถ้าไม่มีรถเข็นอันนี้นะ โอ้โห แย่เลย เดี๋ยวจะผมจะขึ้นลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับว่าสถานที่นี้อยู่ที่ไหน แต่เสียอย่างเดียวขับรถเข้ามาไม่ได้ แล้วก็แคมป์แต่ละจุดก็ค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นส่วนตัวด้วย ขนของเดินเหนื่อยเลย เหนื่อยไหม <sighs> ตอนนี้ผมเหนื่อยแล้วก็หิวมาก กว่าจะ set up เสร็จ เต็นท์ tarp แล้วมี gazebo แล้วก็เป็นมุ้ง <laughs> กันพวกแมงอะไรอย่างเงี้ย หิว หมดแรงมากตอนนี้ เหนื่อยกางเต็นท์แล้วต้องเหนื่อยมาขนของไปมาโอ้โห แนะนำถ้าใครมาจุดนี้นะครับผม เลือกจุดใกล้ๆที่จอดรถหน่อย จุดที่ผมอยู่มันใกล้ทะเลก็จริงแต่มันขนของเหนื่อย อันนี้เป็นหมูปิ้งนะครับผม ผมเพิ่งรู้มาว่าเขามีผงหมักหมูปิ้งขายด้วย ผมไปได้มาในร้านขายของชำของเวียดนาม ผมก็ลองดูเลย จากที่ดมกลิ่นแล้วนะ กลิ่นหอมมีเกล็ดกระเทียมมีอะไรด้วย แล้วแบบเฮ้ย มันทำกันขนาดนี้แล้วเนาะ เหมาะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศ แล้วแบบเครื่องมันต้องใช้เครื่องปรุงเยอะไง เดี๋ยวมาลองดูว่าอร่อยไหม
เอาใจแล้ว ออกมาว่า คิดถึงคนรัก ชุ่มชูใจให้
อันนี้แวะซีฟู้ดก่อนจะมา ก่อนจะถึงจุดหมาย เพราะรู้ว่ามันต้องหิวแน่นอน อืม แล้วเขาแล้วเขามีน้ำจิ้มขาย Thai Chili Basil Coriander Sauce not bad เลย อืม อร่อย มีทากเลยนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
มาดูสิลูก
ลิงกับทากอันเดียวกันไหม
ปลิงใหญ่กว่า อืม ถ้าโดนไปนี่มาชูกรีดแน่นอน
เสีย
โอเค หมู สวย เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปดูชายหาดว่าสวยเหมือนที่ดูในคลิปหรือเปล่า แล้วก็ค่อยกลับมา cooking กันอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยออกไปเล่น แต่ข่าวร้ายครับผม ผมลืมเอาถุงที่ใส่ beach พวกอุปกรณ์เล่นน้ำ พวกชุดว่ายน้ำของหมามีมา แต่โชคดีมีชุด spare ของมาชู ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้จะอดดูหมามีในชุดว่ายน้ำนะครับผม เอ๊ะเสียใจ โอเค ไปเช็คทะเลกัน แปลกมากเลยนะ จุดแคมปิ้งมีทั้งหมดแบบยี่สิบกว่าจุด ยี่สิบห้าจุด แต่มันจะมีอยู่สามจุดที่คนมาแคมปิ้งอยู่ใกล้ๆกันเลย อืม เนี่ย <laughs> จุดผม จุดผมตรงนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดข้างหลังนี้ แบบใกล้กันสามจุดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้าใครเคยจำได้นะครับ ช่วง สามสี่ ปีที่แล้วที่พี่สิงห์มาแล้วผมพาไปดูไฟป่าเนาะ นี่ก็จะเป็นอีกร่องรอยหนึ่ง ต้องบอกก่อนว่าทางที่มาเนี่ยมันเลยเบสเมนเบย์มาเลย เพราะงั้นตรงนั้นเป็นทะเลเพลิงเลยตอนที่ผมมา แบบไหม้มากๆ เข้าไปดูคลิปในลิงก์นี้ได้เลยนะครับตรงนี้ไม่เหมาะเล่นทะเลเท่าไหร่ เพราะว่าหินเยอะมากเลย หินเยอะมาก ตอนนี้กลัวอย่างเดียว กลัวอะไรรู้ไหมมาชู ว่าป้ากลัวหมูไหม คิดว่าเดินมานิดเดียวจะถึง โอ้โห เดินมาไกลอยู่ กลับไปถ้าหมูไหมนี่ร้องไห้เลย น่าจะไม่ไหม ไม่มีคนเลยอ่ะ ตรงนี้น่าตกปลามากโอเคครับผม ตอนนี้เราเรากำลังจะไปบีชที่ผมหมายตาไว้ตั้งแต่มาเลย จะไปตกปลาที่นั่น มั่นใจเลยว่าต้องได้ปลาแน่นอน <laughs> โอ้ยตอนนี้มาชูเป็นคน control รถนะ ขอถ่ายมาชูหน่อยสิ โอเค ต้องบอกก่อนว่าเมื่อวันจันทร์อังคารพุธฝนตกทุกวันเช้าเที่ยงเย็นเลยวันนี้วันพฤหัสโชคดีมากอากาศแบบดีสุดๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผมจะได้จับจับปลาได้หรือเปล่า คือมันเป็นความฝันเป็นปมด้อยของผมเลย ผมจับปลาไม่ได้สักที ทริปนี้ต้องโดน ทะเลสวยแบบเนี้ย ไม่มีคนเลยอ่ะ โอ้ my god เหยี่ยวตัวใหญ่มาก หยิบมาชูทีวะ เหยี่ยวตัวใหญ่มากขอหยิบมาชูหยิบมาชู หยิบมาชู โอ้ my god มีแค่เราสามคนอาค่ะเต็มที่เลยลูกเต็มที่เลย รู้สึกว่าจะดวงดี ตรงนี้คือหาดที่ผมอยู่ใช่ไหม แล้วนี่มันมีหาดส่วนตัวอย่างนี้ด้วย โอ้ my god สวรรค์มาก เอาจริงนะพอเห็นหาดส่วนตัวแบบเนี้ย อดคิดทะลึ่งไม่ได้เลย <laughs> โอเค อู้ตายแล้ว ไปได้ปะเนี่ย อุ้ย ขอวางกล้องก่อนว้าย ปลาก็จะตก ถ่ายก็จะถ่าย เอาไว้ โอเค อยู่ไหนไม่รู้แหละ น่าจะ work จุดนี้ เป็นไปตามคาดครับ ไม่ไม่ได้สักแบบไม่มีปลาตอดเลย <laughs> โอ้ยจะลงยังไงเนี่ย นิ้วที่โดนมาคือจังหวะแรกที่ก้าวเท้าลงจากรถเลยนะครับผมจะให้ดูว่านิ้วของมันเนี่ย เอาเป็นว่าเนื้อเนื้อหายเป็นแอ่งเลยอะ หมูปิ้ง กับข้าวต้ม <laughs> ไม่ใช่ครับผม มามีหุงข้าวแล้วก็มันมันแฉะไปนิดนึงแต่ก็อร่อยกินเหนียวเหนียวเหมือนข้าวเหนียว พอดีไปซื้อข้าวเหนียวที่อ่าชื่ออะไรนะ Harris Farm แล้วมันหมดเสียดายมาก ปกติ Harris Farm มันจะขายพวกของ Asian หายากเลยก็เสียดายหมด วันนี้ครับผมก็จะกินพื้นครับ บ้านๆเหมือนเด็กเลี้ยงวัวครับผม ใครใครเคยฟังเพลงนี้บ้าง <laughs> ผมให้เลยหมูเนี่ย ผมไม่ได้ถ่าย ถุงมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองหาอินเทอร์เน็ตจะขึ้นให้ดูนะ
No one one like that.
แบบ อร่อยมาก คือคนที่อยู่ไทยอาจจะไม่เท่าไหร่มันหากินหมูปิ้งได้ง่ายใช่ไหม
น้องใช้เป็น
แต่คนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยโอ้โหการหาหมูปิ้งมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ แล้วการที่เราสามารถทำเองที่แบบรสชาติเหมือนป้าหน้ามอเลย เหมือนป้าหน้าหน้าหน้าโรงเรียนอะไรเงี้ยมันอร่อยมาก
เผ็ดจังเลยอ่ะ
แต่เอาจริงมันไม่ใช่หมูปิ้งอย่างนั้นนะมันคล้ายๆแบบหมูปิ้งร้านส้มตำอ่ะเนาะตัวเองเนาะ มันอารมณ์หมูปิ้งร้านส้มตำไม่ใช่หมูปิ้งนมสด หน้าปากซอยอะไรไม่ใช่อย่างนั้น
เข้าไปนั่งในในรถ แบบทุกอย่างมันก็แพ็คหมดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ เหมือนวันนี้นะครับผมแบบเหนื่อยมากแบบเหนื่อยสุดๆเลย ผมก็ถามเฮ้ย มาแคมปิ้งอย่างนี้เหนื่อยเหนื่อยมันชอบเหรอ ผมกลับตอบตัวเองว่าเฮ้ยชอบ <laughs> ผมชอบอะไรแบบนี้แบบ มันร้อนมันเหนื่อยมันขนของ แต่มันมีความสนุกอยู่ในนั้นนะครับ ว่าแบบ เฮ้ยพอตอนเราเสร็จแล้วเราได้นั่งพัก มันเป็น มันเป็นการเสพรสชาติอีกแบบหนึ่งซึ่งผมแบบชอบมาก บางคนอาจจะแบบเฮ้ย ไปโรงแรมเข้าห้องโรงแรมจบ เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ ขอเวลาไปใช้เวลาครอบครัวก่อนครับ เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีเช้าวันที่สองครับ เมื่อคืน พอซ้ำก็มาตามนัดเลย ก่อนนอนต้มข้าวโพดทิ้งไว้สามฝัก ตื่นมาข้าวโพดหาย อืมโอเค เรามาดูกันว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง ก่อนอื่น หิวทำ breakfast กินกัน เป็นบาริสต้าแล้วกินกาแฟนี้มันรู้สึกทรยศยังไงไม่รู้ ไม่มีทางเลือก
And and peanut.
นี่ฟ้า มันมาถึงตรงนี้เลยเหรอ
หืม
ไอ้มาขี้ตรงเนี้ย
ขี้อะไร ไหน มาถึงเตียงนี้เลยเหรอ มันมามันมามองเราหลับกันนะมาชู ไม่น่าเชื่อว่ามาชูเมื่อก่อนแคมปิ้งนั่งเก้าอี้ตัวนี้ตัวนิดเดียว ตอนนี้เต็มเก้าอี้เลยใช่ไหมมาชู เมื่อกี้เดินผิดเดินไปอีกทางหนึ่งคือทางมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกแต่ด้วยความที่เป็นครั้งแรกเนาะทำให้ต้องเดินไกลขึ้น ตอนนี้กำลังจะไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็น lake คิดว่าน่าจะมีปลาที่นั่น mission ของเราก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ จับปลาให้ได้สักที ต้นนี้คือต้น pineapple ป่านะครับผมเป็น native ของประเทศออสเตรเลีย เหมือนต้นในนี้บ้านเราเลยเขาเรียกอะไรอ่ะ
เหมือนกัน
ไม่ใช่ปาล์มที่ต้นที่เขาปลูกเล็กๆสวยๆที่ แต่ว่าผลของมันกินไม่ได้นะครับผมกินแล้วก็จะตายเลย มันมีพิษ ไม่ไม่ตายหรอกอาจจะเป็นแบบเมาอะไรเงี้ย ดูเหมือนปาล์มเลยต้นคล้ายๆปาล์มถึงสักทีครับผม ชอบความเป็นส่วนตัวมากคนน้อย เมื่อกี้เดินไปเอาของที่รถมา ก็ลืมแว่นอีก ฮ่าเซ็งเซ็งเซ็ง โอ้ รถนี้แบบโคตรคุ้มอ่ะ four wheel drive ด้วยนะ เขาบอกว่าให้ระวังนก oyster catcher มันจะทำรังอยู่ตามชายฝั่งแบบนี้ครับผม ถ้าสมมุติเราไปใกล้รังมันมากเกินไปเนี่ย มันจะบินโฉบตีเราเลย ให้เราหนีมัน อันนั้นเขาบอกมา ก็เป็นช่วงฤดูนี้แหละต้องระวัง อยากโดนตีนะ อยากถ่ายคลิป ค่ะ ลองดูลูก อันนี้นะครับเมื่อกี้ไปจับปูกันมา ปูที่อยู่ตามโขดหิน เพราะว่าผมไม่มีเหยื่อ เดี๋ยวลองดู เพราะว่าปลาเยอะมากเลย เผื่อมันจะกิน
แต่ว่าปูอันใหญ่ไปไหนอ่ะ
อยู่ข้างในลูก มาชูระวังลองเบ็ดนะลูกนะ ปลาแบบเยาะเย้ยมากกระโดดจุบจับ จุบจับ จุบจับ โอเค ขับโดรนให้ทุกคนดูดีกว่าว่าบรรยากาศแถวนี้เป็นยังไงบ้าง ลืมเอา เอส ดี card มา <laughs> Oh my god อ๋อ เนี่ยนะ ตกปลาต่อแล้วกัน
เจอจิงโจ้ตาย
ตอนนี้พวกของกินยังโอเคอยู่ แต่ว่าน้ำเปล่าที่จะใช้อาบใช้ใช้เนี่ย เริ่มเริ่มน้อยละ เพราะว่าเราไปเล่นน้ำทะเลมาด้วยต้องอาบน้ำต้องอาบอะไรกะว่าจะขับรถเข้าไปประมาณ สิบห้า นาทีเพื่อไปกินไอติมด้วย แล้วนี้ coffee มาก แล้วก็จะหาที่เติมน้ำแล้วค่อยว่ากันคืนนี้ อืม นะ ไป เข้าร้านเมื่อกี้มาดีกว่า บี ซี เอฟ เยอะเลย พนักงานแบบความรู้ดีมาก โดนเบ็ดไปอีกหนึ่งอัน แล้วก็เหยื่ออันใหม่ คิดว่ารอบนี้ต้องได้แน่นอน ที่ตกไม่ได้น่าจะเป็นเพราะเบ็ด <laughs>
ที่ตอนที่
โอเค ลองอีกสักครั้งจะเป็นไร ไปลองดูซิว่า เบ็ดใหม่เหยื่อใหม่กับเทคนิคใหม่ที่พี่บ่าวในร้านตกเป็ดสอนมา เฮ้ย ร้านตกปลาไม่ใช่ร้านตกเป็ด แม่ ดูซิว่าจะได้เปล่า ขอดูน้ำก่อน เอาละ ในนี้หินสวยมาก หินเหมือนเม็ด jelly bean เลย หินแบบสวยมากแถวนี้ เอาเงางั้นเลย เหมือนกับว่าปลามันจะยัง holiday อยู่นะครับผม เมื่อกี้ตกไปเสียเหยื่อปลอมไปสามอัน เพราะมันติดโขดหิน อืม เออ พรุ่งนี้ลองใหม่ พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าไปลองใหม่ โอเค เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำกลับมาชูนิดนึง แล้วก็ กลับไป cooking dinner ละ ดินเนอร์มื้อนี้กินง่ายๆ มี อู้ไม่ละไม่ละ ก็จะมี หมูกรอบ หมึกย่าง แล้วก็ ข้าวโพด แล้วก็มีกระดูกหมูปิ้ง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กะว่าจะไปซ้ำที่ lake เมื่อเช้านี้ ยังไงทริปนี้ขอลองให้สุดฝีมือเถอะได้ไม่ได้ไม่รู้ อยากมี feeling ตกปลาได้ ครับผม แล้วเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับ โอเค ลองครั้งสุดท้ายของทริป นอนไม่หลับเมื่อคืนคาใจ Yes baby Yes baby Flathead Flathead ครับผม Flathead ครับผม Flathead baby Uh, big one. ประเด็นคือจะจัดการมันยังไงเนี่ยทำไม่เป็นด้วยดิ นี่ นี่ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย flathead ตัวเนี้ย เดี๋ยวมาดู reaction ของหนิงกับมาชูกันว่า เห็นปลาตัวเบ้งเท่านี้ ถ้าตกใจขนาดไหน คือปลา flathead เองครับเขาเขาส่วนมากจะเอาไปทำแบบ fish and chips อะไรอย่างเงี้ยอร่อย เป็นปลาเนื้อขาวที่แบบอร่อยเลยแหละ ทะเลข้างหลังลมค่อนข้างแรงนะ ดูจากพยากรณ์อากาศเมื่อคืนนะครับผมเขาบอกว่าฝนจะตกตอนเที่ยง ผมก็เลยกะจะเก็บของก่อน เข้าไปถึงก็ cook ทำ breakfast กินกันเลย มีความสุขมากบอกตรงตอนนี้แบบ รู้สึกมัน ปลาตัวแรก โอ้โห แล้วยอมตื่นมาแต่เช้ามาจับแล้วเดินอย่างไกล โอ้โห โอเค <laughs> ไม่มีใครพร้อมกันสักคนอย่าเพิ่งออกมา โอเค น้องรอกันใช่ไหม อาชู A big flathead. Look. Look. Yeah.
ที่เธอถ่ายกล้อง
โอ้โอ้จะหล่นจะหล่นจะหล่น ฮะ เขาเดี๋ยวเขาเซ็นเซอร์ให้ ดูขนาดมันนะครับผม เท่ากับเตาแก๊สเลยอ่ะ
วายเช่า
โอเคครับ ขอลา ท่านผู้ชมไปแต่เท่านี้ก่อนเลย เป็นทริปที่สมบูรณ์แบบมาก ตอนนี้ผมกำลังกินแพนเค้กอยู่ แพนเค้ก แพนเค้กเหมือนไข่เหมือนไข่เจียวเลย แล้วก็ <coughs> ทาโร่ grill เนย ทาโร่บ้านเรานี่แหละ ครับผมทริปหน้าจะไปแคมปิ้งที่ไหนฝากทุกคนติดตามชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกลายเป็น daddy ที่รักการตกปลาไปแล้ว ก็จะมีคอนเทนต์ตกปลาเพิ่มมากขึ้น ให้ทุกคนได้ดูกันว่าปลาออสเตรเลียเป็นยังไง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ